สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน map Fisch วันนี้เราจะมาสอนทำ combo เบ็ดอันใหม่นะครับ ก็ไอที่ใหม่อ่ะคือไม่ใช่เบ็ดนะครับ แต่เป็น enchant ต่างหากนั่นก็คือ enchant Quantum นะครับ คือไอเจ้า enchant อันเนี้ยมันจะเป็น enchant ที่ต้องหาจาก relic พิเศษนะครับ ซึ่ง relic พิเศษเนี่ยมันจะโอกาส drop ยากมากๆเลยนะครับ ซึ่งไอ relic พิเศษที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้า relic อันนี้เลยนะครับที่เป็นสีม่วงแล้วก็มีอะไรสักอย่างที่คล้ายๆมงกุฎแล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ที่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะผมก็ปลาดาวเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอิงตามวิกิ Official นะครับ ในวิกิมันจะบอกว่ามีโอกาสหนึ่งใน สองพัน ที่คุณจะสามารถตกได้ไอ้เจ้า enchant พิเศษนี่นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ Rod of Excellent One เนี่ย คุณจะมีโอกาสหนึ่งใน แปดร้อย ที่คุณจะได้มานะครับ ซึ่งไอ้เบ็ด The Excellent One เนี่ย ก็คือหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยครับ โอ้ผมบังแป๊บนึงนะ คือหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งวิธีการได้เนี่ยผมก็ทำไปในคลิปที่แล้วแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคลิปสอนแต่ก็เป็นคลิปแบบตามหาอะไรพวกนี้นะ ถ้าถามว่า Enchant พิเศษเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีประมาณ เจ็ด อย่างนะ ก็คือ Immortal บวก Luck เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Mythical บวก Resilience สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Sea Overlord บวกขนาดปลา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ตัวใหญ่ขึ้น Anomalous ไม่ไม่รู้อ่านถูกปะนะ จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในการจับปลาตัวนั้นๆ ที่คุณกำลังตกอยู่เนี่ย แล้วไอ้ปลาที่เรากำลังตกอยู่เนี่ย จะติดสถานะ Anomalous ซึ่งมันจะขายได้คูณ สองจุดห้า นะ คือมันจะคล้ายๆกับ Forgotten Fang เลยนะ แต่ว่าเราไม่ต้องมาทำ Perfect นะ อันนี้คือลุ้นดวงอะไร สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Forgotten Fang เนี่ย คือมันจะ fix เลยนะว่าต้องตกให้ได้ Perfect สาม ครั้ง แล้วก็ต่อไป Quantum ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาเนี่ยติด Subspace ซึ่งขายได้คูณ ห้า เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าคุณเนี่ยสามารถทำให้ปลากลายพันธุ์และขายได้เท่าๆกับ Heavenly เลยนะ คือมันดีมากๆเลย ต่อไป Piercing Piercing ก็คือการฟันปลาเหมือนกับ Trident กับ No Light มันก็จะทำงานประมาณไอ้นี่เลย คือมันจะทำงานประมาณเหมือน No Light เลยเนี่ย มันจะฟันปลาอย่างนี้เลย ง่ายๆก็คือเบ็ดของคุณเนี่ย ถ้ามี Piercing เนี่ย คุณก็จะสามารถฟันปลาได้เหมือนกับ No Light แล้วก็เอ่อ Trident ได้เลย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะสำหรับเบ็ดที่มันแบบ resilience น้อยๆอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะไปสู้กับปลาตัวที่มันแบบตกยากๆ ต่อไป Invisible ก็คือทำให้เบ็ดของเราเนี่ยมันทนทานต่อลาวาแล้วก็น้ำกรดนะ คือถ้าคุณอยากตกไอ้หนอนน้ำกรดนี่ง่ายๆเนี่ย หรือว่าไปตกบ่อลาวาอะไรเงี้ย คือถ้าคุณมี Enchant Invisible เนี่ย คุณสามารถเอา Heaven's Rod เนี่ยไปตกในบ่อลาวากับบ่อน้ำกรดได้อะคือมันเป็นการใช้งานเฉพาะทางมากเลยนะ ซึ่งนั่นก็เป็น Enchant ระดับสูงทั้งหมดสำหรับตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเพิ่มอะไรมาหรือเปล่า ไม่แน่เขาอาจจะเพิ่ม Enchant Lure Speed เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาก็ได้ ถ้าถามว่าควอนตัมเนี่ยเหมาะกับเบ็ดไหนบ้าง ผมก็แนะนำเป็น Forgotten Fang เลยนะ แต่ว่า เอ็กซ์ พี มันอาจจะเยอะเกินไปหน่อย เพราะว่ามันต้อง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ คุณถึงจะได้เบ็ดนี้มา ไหนจะต้องไปหาวัสดุมา craft อีก ถ้างั้นตัวเลือกอื่นจะเป็นอะไรบ้างล่ะ ผมก็แนะนำเป็นเจ้านี่นะ เบ็ด No Life ค่า lure speed กับ luck เนี่ย คือ base stat มันดีอยู่แล้ว ขาดแค่กลายพันธุ์ที่มันแบบให้เงินสูงๆนะ แต่ถ้า คุณยังเวลไม่ถึง ห้าร้อย อีก ผมก็ยังมีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง นั่นก็คือเบ็ด Rod of the Depth นะครับ เรื่อง stat อะไรของมันเนี่ย มันก็โอเคมากแล้วนะ เนี่ย lure speed หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ luck ร้อยสามสิบ และ passive ของมันก็คือจับปลาเพิ่มอีกหนึ่งตัวทุกๆการตก สาม ครั้งปอลอมันสุ่ม คือจะสังเกตง่ายๆนะนะ Enchant Quantum เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับเบ็ดที่มี lure speed สูงๆแล้วนะ อย่างเช่น Forgotten Fang ที่มัน lure speed เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ No Life ที่ lure speed เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Rod of the Depth ที่ lure speed หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Eternal King ก็น่าสนใจนะ คือคุณมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาคูณ สี่ แล้วคุณยังมีโอกาสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาคูณ ห้า lure speed ก็ ห้าสิบ ถือว่าโอเค ค่า luck ร้อยหกสิบ อันนี้โอเคเหมือนกัน เบ็ด stat คือมันดีอยู่แล้ว Heaven's Rod ผมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ คือผมแนะนำให้เป็น Hasty จะดีกว่านะ เพราะว่า Heaven's Rod เนี่ยคือ stat มันดีทุกอย่างยกเว้น lure speed นะ มันมีกลายพันธุ์คูณ ห้า อยู่แล้วอ่ะ ถึงแม้มันจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ปลากลายพันธุ์เยอะๆเนี่ย ก็ใส่ไปเลยก็ได้ตามใจเลย คุณจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้เป็นกลายพันธุ์คูณ ห้า นะ แต่ว่าอาจจะตกช้าหน่อยเพราะ lure speed มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์งั้นสรุปสั้นๆเลยนะ เบ็ดที่ใช้ควอนตัมและดีก็จะมี หนึ่ง Forgotten Fang สอง เบ็ด No Life สาม เบ็ด Rod of the Depth เอาละครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยว่าคอมโบ Forgotten Fang กับ Quantum เนี่ยมันจะดีจริงไหม ในการตกเนี่ยผมจะใช้เวลาตก สามสิบ นาทีนะ แล้วมาดูกันว่าไอ้ สามสิบ นาทีของเราเนี่ย เราจะได้เงินมาเท่าไหร่ และสถานที่ตกของผมเนี่ยก็จะเป็น Grand Reef นะ เอาครับ ตอนนี้เราตกปลาครบ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับเกาะมอสวูดไปเช็คกันเลยว่าเราตกอะไรมาได้กันบ้างนะครับ เอ่อ นี่นะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีเราตกได้ คือได้ปลา mythic มาค่อนข้างเยอะเลยนะ ลอง search subspace ดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง ไอปลา subspace แบบ mythical เนี่ย เราตกมาได้ สาม ตัวนะ คือ สามสิบ นาทีเนี่ยได้มา สาม ตัวนี่ไม่แย่เลยนะ คือดีเลยอะเดี๋ยวเราลองมาเช็คราคากันเลยว่าไอพวกเนี้ยมันจะราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นผมอยากเช็ค Legendary ว่าราคามันเยอะเปล่า ไหนลองดูซิว่า Legendary ราคาเยอะหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบ subspace ก็ราคา หนึ่งหมื่น คือไม่แย่นะ เดี๋ยวเรามาเอา Mythical Subspace แบบน้ำหนักน้อยสุดมาวัดก่อนนะอ่าแล้วก็วัดกันเลยดูซิเท่าไหร่ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน นะ เดี๋ยวเราเอาน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด มาวัดกันเลย สองหมื่นสองพัน คือมันจะดีกว่านี้มาก ถ้าน้ำหนักปลาพวกเนี้ยมันจะเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ อะคือราคามันจะพุ่งไปสูงมากเลยนะ เพราะมันคูณห้า แต่ก็ สามสิบ นาทีเนี่ย ตกมาได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองขายปลากันเลยว่าเราจะได้มาเท่าไหร่ ขายเลย ได้มา สามแสนนะครับ เยอะมากเลยนะ สามแสน คือ สามสิบ นาทีเนี่ย คุณปั๊มตังค์ไปแล้ว สามแสนอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโกงแล้วเรียกว่าอะไรดีอะคือ สามสิบ นาทีได้ สามแสนแล้วคือ สิบ นาทีคุณได้ หนึ่งแสนประมาณนั้นอ่ะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ฝีมือด้วยนะไอเบ็ดอันเนี้ย คือเบ็ดอันเนี้ยคุณจะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องพึ่งฝีมือด้วย เพราะว่า passive ของมันเนี่ย คือต้องตก perfect สามครั้งนะ passive ถึงจะออก คือมันเป็นเบ็ดที่ใช้ค่อนข้างยากนะ เอาจริง แต่ก็เป็นเบ็ดที่คุ้มค่าที่จะ craft นะ ใช้ดีมาก แต่ถ้าไม่มี Forgotten แต่ว่าอยากได้ปลาเยอะๆ เหมือนกับ Forgotten Fang เนี่ย แล้วก็ต้องดวงดีสูงไม่ได้ควอนตัมด้วยนะ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ combo นี้คิดว่ามันดีมากหรือเปล่าสำหรับผมคิดว่ามันเป็น combo ที่ดีมากเลยนะ คือคุณมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาของคุณเนี่ยคูณ ห้า แล้วก็ยังมี passive ของ Forgotten Fang เนี่ยในการที่จะดึงปลาออกมา สอง ตัวอีกนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าไอ้ combo เนี่ยมันจะดีกว่า Heaven's Rod กับ Hasty หรือเปล่า นี่คือตัวผมจากอนาคตนะครับ ผมได้ไปลองเปรียบเทียบไอ้สองเบ็ดนี้มาแล้วครับ ระหว่าง Heavenly ที่ติด Hasty กับเบ็ด Forgotten Fang ที่ติด Quantum ถ้าที่ผมไปลองมาคือ Forgotten Fang ที่ติด Quantum เนี่ยมันดีกว่านะครับ แต่ก็มันก็แล้วแต่ดวงด้วยแหละว่าไอ้ Passive Forgotten Fang เนี่ยมันจะไปติดปลา mythic หรือเปล่า ถ้ามันไปติดปลา mythic บ่อยๆ ก็คือมันจะดีกว่านะครับ Forgotten Fang เนี่ยเป็นเบ็ดที่ต้องใช้ดวงในการเล่นนะครับ แล้วก็ต้องใช้ฝีมือด้วย เพราะว่าต้องตกให้ได้ perfect เพื่อที่ทำให้ passive มันออกนะ แต่ยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ